สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แม่จะมีหน่วยสอดแนมหนึ่งอัตราและลงไปอย่างไวเลย เหมือนเทเลทับบี้ยังไงก็ไม่รู้ จังหวะหันไปมองนะไม่ได้เจออะไรแล้วนะ หันกลับมาทำความสะอาดตัวเองต่อ แต่ว่าก็ยังมีความระแวงอยู่ หันกลับไปมองอีกทีก็ยังไม่เจอใคร เพราะเขาไปแล้ว เมื่อฉันมานั่งกินข้าวชีวิตฉันไม่เคยเหงาสักทีค่ะ ความวุ่นวายในวงข้าวก็เกิดขึ้น นี่คือการละเล่นหางของเออกับไป ถ้าเกิดไปยังไม่ลุก เออก็จะนอนสับโคกหางไปไปเรื่อยๆ เออนี้โชคดีว่าลุกแล้ว จะมาพักสายตาสักแป๊บหนึ่งค่ะ จะพักได้ที่ไหนกันเล่าเธอดู เอ้า มันเขี่ยอะไรเนาะก็โง่ มันเขี่ยถุงดำหรือไง โอ้ ไม่ใช่ เห็นมือใครแวบๆ เธอว่ามือใคร ฉันน่ะเห็นเหมือนมันเจ้าเสียอาย แต่ทำไมเจ้าเสี่ยวฟูเดินออกมา ไม่รู้ใครเป็นใครละบังกันมิดเหลือเกิน บ้านหลังนี้ได้ทำการเปิดพิธีเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ทำให้ชาเย็น แต่ตัวนี้ไม่ใช่ชาเย็นนะ แต่เป็นเจ้าเสี่ยวฟู เมื่อก่อนเจ้าเสี่ยวเออมาใหม่ๆก็นอนหลังแบบนี้แหละค่ะ อยู่ไปอยู่มานอนบนบ้านด้วยกันเฉย ก็คือเอามาไว้ข้างบนเพราะว่าวันนั้นฝนตกเขามาหลบฝนใช่ไหม ก็ตั้งใจว่าเออชาเย็นนี่แกมานอนตรงนี้นะ คือบอกใครก็ไม่รู้แหละ บอกวิญญาณมันหรือเปล่าก็เอาเจ้าเสี่ยวเออก็มาแล้ว แต่เข้าไปบ้านเขาอีก เออเอาเข้าไป เจ้าชาเย็นก็คือไม่เคยได้เข้าเลย เป็นไงล่ะ เออชอบถูกใจมัน คือจริงๆเจ้าเสี่ยวเออก็ยังชอบนอนหลังอยู่นะ ระบบเปิดปิดอัตโนมือก็จะถูกน้ำหน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไร นั่นไง ถามว่าแมวตัวไหนที่กินน้ำยากมากที่สุด ความยากในการกินไม่ใช่นะคะ คือท่ายากค่ะ น้ำมีวางรอบบ้านค่ะ แต่สะดวกกินท่านี้แล้วก็แบบนี้ด้วย อันนี้น้ำฝนนะเนี่ย ไป เราจะไปตามดูไปกันว่าไปจะไปไหนอะ ตกใจกันเองได้หนึ่งที ตอนนี้คือฝนที่บ้านน่ะไม่ค่อยตกแล้ว น้ำที่บ้านก็เริ่มลดลง แมวก็ลงมาเดินได้ค่ะ ไปก็เล็งอยู่ว่าจะเดินไปทางซ้ายหรือทางขวา หรือว่าเดินไปข้างหน้าดี อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะ มันอาจจะดูไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ เพราะว่าแดดค่อนข้างแรงดี ว่าไงคะแม่นางเสืออายผู้ขยันพูดพูดโพโพขยันโพเหลือเกิน และก็นั่งอยู่คนเดียวหรอก หันไปหันมาเจอมันก็ตกใจเหมือนกันนะ จะว่าแปลกเหมือนกันนะ ปกติตอนเย็นจะไม่เห็นเจ้าเสือไปลงมาหรอก สงสัยวันนี้ชาร์จแบตเต็ม ส่องไปส่องมาก็เป็นเช้าวันใหม่ซะแล้ว นี่คือบรรยากาศในตอนเช้าของวันนี้ค่ะ เฮ้ย Amazing อีกแล้ว ฉันเจอเจ้าเสือเออค่ะ พร้อมกับส้มสองหน่วยที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ อ่ะ มีแม่ฉันด้วยหนึ่งคน เก้าอี้ที่บ้านจะถูกจับจองไปแล้วครึ่งนึงค่ะ อีกครึ่งนึงก็คือมันพัง มันฉลาดนะ มันรู้นะตัวไหนมันพังมันก็ไม่ไปนั่ง เรื่องของกินไม่ต้องเรียกค่ะ แม้ไม่ใช่ของตัวเองก็มา ถ้าทรงนี้แน่อนาคตข้างหน้าฉันน่าจะได้ตักข้าวเจ้าให้แกสักถ้วยหนึ่งแล้วแหละ นั่งไปนั่งมากินข้าวไม่ทันแล้วหมดจานค่ะ เจ้าเสือไปเห็นนกก็ต้องรีบวิ่งมาห้าม ห้ามยังไงให้มันได้ปีนขึ้นไปเนี่ย แต่ตัวเองก็ไม่ได้ทันเขานะ นกเขามีปีกเขาบินไปแล้วจ้า ข้าวเช้าฉันก็คือหยุดชะงักเลยค่ะ ฉันก็ต้องเรียกแมวมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มากินข้าวกินข้าว เราต้องรอด้วยแบบนี้นะ เขาถึงลงมา นี่จะมาแจ้งให้ทราบประมาณวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แหละ ไม่รู้ว่าวันไหนเนาะ อาจจะแบบงดลงคลิป หรืออาจจะลงคลิปแบบไม่ตัด หรือว่าจะตัดแต่ว่าพูดแบบไม่รู้เรื่องสักหน่อย ตอนนี้ก็พูดไม่รู้เรื่องนะ หรืออาจจะพากย์เสียงแบบเสียงค่อยๆ หรืออาจจะเป็นภาพจากกล้องวงจรเปิด เนื่องจากว่าต้องพาแม่ไปผ่าตัดเนาะ แล้วก็คือไม่มีใครอยู่บ้านนะ ตอนนี้คิดหนักเลยทั้งแม่ทั้งลูก ก็คือไม่ได้ห่วงแม่นะ ก็คือแมวจะอยู่จังใดวะ ปัญหาใหญ่เลยทีนี้ เพราะบ้านเราไม่มีใคร จะเปิดกรงไง ข้าวจะกินตอนไหนละ ไม่เป็นไรหรอก กินสายๆก็ได้หรอกเนาะสู้ ช่วงอาทิตย์หน้าก็ทนดูหน่อยนะว่าจะมาแบบไหน ฉันรู้สึกว่าฉันเห็นสภาพตัวเองแล้ว หลังจากดูแลแม่และดูแลแมว น่าจะเป็นแบบนี้แหละ เหมือนเจ้าเสี่ยวเออเป๊ะเลย เอาเป็นว่าวันนี้ไปก่อน ใครที่คิดถึงชาเย็น ปิดท้ายด้วยชาเย็นกันเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย